ทำอะไรกินนะครับ
ยำเกี๊ยมไฉ่
มองไม่เห็น
มันขี้เหร่มากพี่นายมันอ้าไม่ไม่มันขี้เหร่อายเขา รสชาติก็คือแบบ ถ้าคนอื่นทำคือฉันจะบ่นยันลูกบวชเลย แต่นี่โชคดีที่ฉันทำเอง
อืมอันนี้ผมกินมาม่านะครับ
มาม่าที่ไหน
ผสม เออเออก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยจั๊บโอ๊ย
เออก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บผสมข้าวต้มนะครับ แล้วก็ก้วนฉ่ายอะไรก็ไม่รู้นะครับ
เกี๊ยมฉ่ายก็คือ
เออเกี๊ยมฉ่าย
ผักกาดดองก็ใช้คำว่าผักกาดดองนะ
แล้วก็อีกอย่างนะครับ นี่นี่คืออะไรนะครับ
กาแฟโคบิลมันก็ลดระดับน้ำตาลในเลือด มันไม่มีน้ำตาลไม่มีอะไรผสม คาเฟอีนแบบ original ใช้
อืม
กาแฟสดแต่ว่าสกัดเย็น
แพงไหมครับ
ก็แล้วแต่ว่ากาแฟที่เราเลือกมาทำ
แต่ว่ามันอร่อยนะ
อร่อยสิคะ
อืม
เพราะว่าก็ซื้อแพงมา
อันนี้สกัดเย็นนะครับ มันไม่ได้ต้มน้ำร้อนนะครับ
ไม่ค่ะ มันก็จะไม่เกิดอนุมูลอิสระที่มัน เป็นมะเร็งอะ
เข้ากันเลยกับมาม่า
มาม่า
อืม ก๋วยจั๊บ
ฉันอยากเอาพี่นายไปวัด ระดับแบบว่า ความคงอยู่ของสมองมากๆเลย นางน่าจะเป็น สมองเสื่อมแล้วเพราะนางแก่
อืมอร่อย ไม่ปกติแล้วกินอาหารไม่ชอบปรุงแล้วไง อันนี้พอมีรสชาติเราก็ว่าอร่อยอืมดูสิ ดูแม่ครัวทำนะครับพริกเม็ดเล็กมาก เวลาหั่นหั่นยากนะครับถ้าหั่นขนาดนี้ครับ เม็ดจะเล็กมาก
เอาตรงๆคือนางหั่นพริกไม่เป็น มันก็เอาพริกใส่เข้าไปเลย
อืม
อร่อยเหรอพี่นาย
อร่อย
เอาดิ แบบนี้เรียกอร่อยเหรอ
แมน ไม่รู้อ่ะ มันก็เป็นรสชาติ
ถ้ามีอย่างอื่นให้เลือกคือฉันไม่กินฉันพูดเลย
ไม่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  ถ้ากับข้าวเมื่อวานตอนเย็นกับอันนี้ค่อยกินอันนี้นะ
เนาะ
ที่เราซื้อตอนเย็นอ่ะ
อ้าวนั่นเลย
รู้อยู่แล้วว่าไข่เค็มมันรสยังไง รู้อยู่แล้วว่า ไอ้เห็นไหมไม่มีความหวานละมุน รู้อยู่แล้วว่า
มะนาว
ไอ้มะมะนาวมันก็มาเปรี้ยว
เปรี้ยวแบบแป๊ดมาก
แล้วก็ มาอะไร อ่าเอาส้มผักอ่ะไม่ให้ส้มผักเสี้ยนสีอะไรนะ
ผักกาดดอง
ผักกาดดองก็รสชาติยังไงเราก็รู้ไง มันก็อร่อยไงเข้ากัน
นี่เป็นอาหารโปรดมากแต่ว่าตัวเองทำกินเองแล้วกินไม่ได้เลย
สงสัยแม่บ้านเจ้าใส่ผงชูรส
ใช่
แซ่บจะตายบอกว่าแซ่บ
โอ้ย
ปัญญาอ่อน
โอ้ย
เลิกกินดีออกมาให้ค่อย
มันก็จะกินข้าวหมดได้ยังไงล่ะ ถ้าไม่มีกับ
ก็อิ่มไงเพราะว่ากิน แอนอันอะไรนะแอนอรดีเขาเจ้าก็อิ่มแล้วนี่ หรือจะกินลัดดาอิ่ม เอะอะโฆษณาอย่างเดียว
อ้าวยูทูบเบอร์ ติ๊กต็อกเกอร์นะ
โฆษณาเราเข้าแล้วนะครับ ได้กินข้าวฟรีบางครั้งนะครับ
ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ ได้ทดลอง
อร่อยนะเนี่ย พอดีเลย โอเคครับผ่านนะครับวันนี้กับข้าวผ่านมากเลยครับผ่านทางนู้นแต่ว่าผมผมอ่ะผ่านคืออร่อยครับทางนู้นอาจจะผ่านไปเลย
ฉันจะไม่ทำเองอีกเลย
อร่อย